สวัสดี มาพบมาเจอช่องนัยโพธินะ เอาแจ้งข่าวนะทุกท่าน เมื่อกี้เราขับรถไปกุสุมานไปเจอนายช่างเมืองโพนะพี่น้องเอ้ย ไปเจอนายช่างเมืองโพรับเหมาเกี่ยวกับถมดินถมอะไรเนาะ นะครับ ผมก็เลยถามอันรถดินนะครับ เมื่อใดสิมาบ้านนาล้อมสิได้เอาดิน เพิ่นก็เลยถามว่าเอาหลายปันได เอาวางประมาณ10-20 คันนี่ละ เพิ่นก็เลยบอกว่า เอาวันนี้เลยไหมล่ะ คิด คันละ500ถ้าวิ่งจาก เพิ่นสิแล่นจากกุสุมานมานี่ให้ เพิ่นคิดคันละ500พี่น้อง แต่ถ้า เรารอคนอื่นเอาด้วย หรือว่ารอรถแมคโครเข้ามาเองเนี่ย มันก็สิถึกแน่จังหน่อย แต่ว่าเรารอเนี่ย เราก็รอไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้เขาจะมาตอนไหน นะครับ ฮะอันนี้ก็แจ้งข่าวนะท่าน แจ้งข่าวนะครับ ว่ารถดินเนี่ยเขาวิ่งอยู่นะ แต่ว่าเขาวิ่งอยู่กุสุมาน นะครับ นายช่างเมืองโพเขาวิ่งอยู่กุสุมาน แต่ถ้าเราจะเอาสัก10 คัน20 คันเนี่ย เขาจะวิ่งมาให้ แต่ว่าเขาขอคิดเที่ยวละ500นะครับเขาขอคิดเที่ยวละ500ทุกท่าน นะถ้าเอาเขาก็จะว่าเอามาให้เลยวันนี้ นะผมก็เลยบอกว่า ยังไม่เอา เดี๋ยวรอดูก่อนเผื่อมีนะเผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีนะอยากจะนะครับ เอาดินลงให้พ่อนิดเนาะ นะครับ เพราะว่ารอบก่อนเนี่ย ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะท่านก็ อยากให้ผมเนี่ยเอาดินลงเนาะท่านก็อยากจะเป็นเจ้าภาพนะท่านในการลงดิน ถ้าลงดินเนี่ย ก็จะลงตรงด้านหน้านะท่านตรงด้านหน้าแล้วก็ถมตรงนี้ตรงที่มันเป็นน้ำขังนี่ นะประมาณสัก10 คัน20 คันโดยประมาณนี้แหละ ประมาณสัก10 คันน่ะราวๆประมาณเนี้ย ประมาณสัก10 คันน่ะน่าจะสูสีอยู่ นะฮะ10 คันก็กี่บาท คันละ500อ่ะ ก็เป็น ข่าวดีนะท่าน เขาสามารถวิ่งมาให้ได้ แต่ว่า ขอราคา500โอ้10 คันก็5,000พี่น้องเอ้ย แพงอยู่เลย โดยปกติดินเนี่ยมันราคาราวๆประมาณสัก ไม่เกิน200นะ ประมาณ170 200ประมาณนี้แหละ ประมาณ200เนาะ
เดือนหน้าเขาว่าสิรถเขาสิมา
เดือนหน้าบอกเขาจะมา อดเอาสกอนบ่
มาล้อมเดือนหน้า
ไปถามไอ้พ่อนเด้อ
ฮะ
ถามแล้ว
มาบอก
เดือนหน้าเขาจะเข้ามา ถาก่อนเนาะ พอนิดบอกว่าไปถามรถดินแล้วเดือนหน้าเขาจะเข้ามาในหมู่บ้านนี้ มันอาจสิได้ราคา200เนาะ สิได้ราคา200พี่น้องเอ้ยเดือนหน้า แต่ถ้าจะเอาตอนนี้เดี๋ยวนี้วันนี้เลยนะ คันละ500แต่ถ้ารออีกเดือนนึงเนี่ยสิได้คันละ200ถ้าสิ้นเดือนแม่นบ่ สิ้นเดือนว่างๆสิ้นเดือนนี่แหละเขาสิเข้ามา โอ้แต่ก็รอได้อยู่มั้งเราทำระบบไฟระบบอะไรอีกนาน นะ กว่าสิเฮ็ดระบบไฟระบบหยังแล้ว อีกนานอยู่ แจ้งข่าวนะท่านรถดินวิ่งนะท่านแต่รถดินเขาวิ่งอยู่แถวเขตกุสุมาน จากกุสุมานมาที่นี่ระยะทางมันหลายกิโลนะ มันหลายกิโลเขาก็เลยคิดเที่ยวละ500เขาขอเที่ยวละ500ถึงเขาถึงจะมาให้ เอากี่คันก็ได้เที่ยวละ500เอา10คัน20คันได้หมดเขาว่าอย่างซี่นะ เขาจะวิ่งจากกุสุมานมาให้ตอนนี้เขาถมดินอยู่กุสุมาน นะครับนายช่างเมืองโพเนี่ยเขาถมดินอยู่กุสุมานเราไปเจอเขาพอดีก็เลยถาม นะครับ แต่ว่าถ้าจะถมดินจริงๆเนี่ย เราต้องรื้ออันนี้นะท่านแต่ว่าผมว่านะ ถ่าดีกว่า รอนะ รอสิ้นเดือนแล้วค่อยมีการรื้อมีอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนถมดินเขาจะได้ดันมาเลยนะ สมมติว่าเฮาถมดินมื้อนี้เนาะ สมมติว่าเฮาถมดินมื้อนี้ เฮาก็จะได้ให้เขากองเอาเนาะอยู่ข้างหน้านั่นแหละ แล้วก็รอรื้อตัวนี้ออกก่อนแล้วค่อยดันเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน ถ้าสมมุติว่าเราถมดินวันนี้เลยเนี่ยเราก็ต้องให้เขากองไว้ตรงนี้ก่อน เรายังไม่ได้ดัน นะครับ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้รื้อนะท่าน อย่างที่ผมบอกนะพี่น้องเฮ้ยถ้าสมมุติว่าเราถมดินเนี่ยเราจะถมด้านหน้านี้เราจะไม่ได้ถมตรงนี้นะเฮาที่ถมทั้งหน้าตรงนี้เนี่ยไว้ให้คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดสวนซะ เพราะว่าหน้าบ้านเราจะถมจากหน้าบ้านเนี่ยไล่ไปชนถนนโน่นเลย นะครับประมาณสัก10 คันพี่น้องเอ้ย ส่วนตรงนี้เราก็จะถมไม่ให้น้ำมันขัง นะครับ เฮาสิถมประมาณ 3-4 คันนี่แหละอยู่นี่นะ ประมาณ 3-4 คันนี่แหละเพื่อบ่ให้น้ำมันขังแบบนี้ นะครับ แล้วก็ถมตรงนี้นิดนึงเพื่อเอาไว้ทำฟุตบาทนะทุกท่าน เอา เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราจะถมดินเนี่ย เราต้องรื้ออันนี้ออกก่อนเขาจะได้ดันมาให้เลยนะ ไม่งั้นเราก็ต้องให้เขากองไว้เฉยๆแล้วค่อยหารถดันทีหลัง เอาเป็นว่าผมความคิดผมนะ เรารอก่อนก็ได้รอประมาณสักพักก่อนประมาณเดือนนึงอะ เพราะกว่าผมจะทำระบบไฟอะไรก็พอดีแหละอีกนานอยู่ กว่าทำระบบไฟเสร็จกว่าจะเทฟุตบาท อีกนานอยู่ทุกท่าน น่าชีประมาณสิ้นเดือนน่าชีได้อยู่ดอก เดี๋ยวจะทำช้าๆรอไม่ให้เสร็จไวเกิน <laughs> ไม่ช้าเลยก็ทำไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้น่าจะแอมฝาเสร็จนะ พรุ่งนี้เนี่ยจะพากันติดประตู มื้ออื่นสิติดประตูพี่น้องเอ้ย แจ้งข่าวคราวนะฮะรถดินเขาวิ่งอยู่แต่เขาวิ่งเขตกุสุมาน ถ้าจะมานี่ต้องเที่ยวละ500ทุกท่าน เที่ยวละ500เนี่ยถ้าเราเอาวันนี้เลยเนี่ยเราไม่มีงบนะ เราไม่มีงบนะทุกท่านเพราะงบของเราเนี่ยเหลือไว้เดินไฟนะทุกท่าน เหลือไม่กี่พันนะงบเราเหลือน่าจะ ไม่รู้ว่าถึง 5,000 หรือเปล่าเดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปคำนวณดูอีกทีนึง เพราะนั้นถ้าจะเอารถดินเนี่ยเรา เอาตอนนี้เลยมันก็ไม่ได้นะ นอกจากมีผู้ใหญ่ใจดีนะแม่ตาเป็นเจ้าภาพนะ เพราะนั้นเงินที่เราเหลืออยู่เนี่ยเอาไว้เดินระบบไฟนะท่าน <coughs> อ่ะ โอเค นะทุกท่าน คุณพ่อแล้วก็พ่อวุฒินะลุย นะครับเดี๋ยวผมก็ชีไปเฮ็ดเพิ่นซอยเพิ่นก่อนจังน้อยพี่น้องเอ้ย นะครับ วันนี้ยังไงก็เสร็จดูแล้ว ชัวร์ รับประกันว่าเสร็จแน่นอน 100% นะครับแอมฝาเสร็จ มื้อนี้ มีทีมงานเยอะ เสร็จชัวร์แน่นอน เอาฝากไว้เท่านี้ ข่าวดีทุกท่าน